น้ำตาเอ่อล้นเต็มหัวใจที่บอบช้ำของคุณแม่ลูกหนึ่งสุดสตรอง คุณแอฟทักษอร ที่เพิ่งสูญเสียบุคคลที่รักอย่างมากนั่นก็คือคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ความเสียใจและความเศร้าโศกนี้ก็มากล้นจนเกินกว่าที่แอฟจะเก็บไว้ได้ ร้องไห้ปล่อยโฮทั้งน้ำตา จนผู้ใหญ่ที่นับถืออย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์ต้องรีบเข้ามากอดปลอบ แม้จะเตรียมใจไว้แล้ว แต่พอเกิดเหตุการณ์จริงก็ไม่สามารถกลั้นความเสียใจไว้ได้อยู่ดี เมื่อช่วงเวลา 5 ทุ่มของคืนวันที่ 1 ตุลาคม 2566 คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกหนึ่งสุดสตรอง แอฟทักษอร ได้ทราบข่าวเศร้าต่อการสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อที่รักมากและเป็นดวงใจของแอฟ จากไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคมะเร็งหลังรักษาตัวมานานหลายปีโดยทางแอฟและครอบครัวได้มีการประกอบพิธีสวดอภิธรรมและบำเพ็ญกุศล นายอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของแอฟที่ศาลา 23 ดุรงคพิทยา วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร โดยภายในคืนแรกได้มีพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และครอบครัวของสงกรานต์รวมไปถึงนักแสดงรุ่นน้องคนสนิทนนกุลชานนท์มาร่วมงานแสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อแอฟเป็นจำนวนมาก จากนั้นคืนวันที่ 2 ในพิธีอภิธรรมและบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อของแอฟก่อนเริ่มพิธีสวดแม้จะมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็น แต่แอฟขอทำหน้าที่ลูกเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเต็มที่ ด้วยการเดินตรวจความเรียบร้อยบริเวณพวงหรีด ที่มีผู้ร่วมงานส่งมาแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากก่อนหน้านี้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและทำให้งานสมเกียรติคุณพ่อพอฝนเริ่มซาลงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและญาติสนิทก็ได้ทยอยเดินทางมาร่วมงานแสดงความอาลัยที่วัดธาตุทองเป็นจำนวนมาก อาทิหนุ่มกรรชัย นุ่นวรนุช เป้ยปานวาด พุทธพุทธิชัย จุ๋ยวรัทยา และบุคคลอื่นๆอีกหลายท่าน รวมถึงนนกุลชานนท์ อดีตสามีสงกรานต์และครอบครัวสงกรานต์ก็ได้มาร่วมพิธีสวดอภิธรรมและบำเพ็ญกุศลของคุณพ่อของแอฟเป็นวันที่ 2 โดยมีลูกสาวสุดน่ารักของแอฟกับสงกรานต์อย่างน้องปีใหม่คอยช่วยคุณแม่แอฟต้อนรับแขกและกล่าวทักทาย รวมถึงคอยเสิร์ฟขนมอาหารว่างให้แขกที่มาร่วมแสดงความอาลัยของคุณตา แต่ช่วงเวลาหนึ่งในงานกลับมีโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วน้ำตาไหลตาม เมื่อแอฟสุดกลั้นน้ำตาความรู้สึกของคนที่เป็นลูกที่สูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อผู้ใหญ่ที่แอฟเคารพมากในวงการบันเทิงอย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์ได้มาร่วมแสดงความเสียใจและเข้ามาสวมกอดแอฟด้วยความห่วงใยทำเอาแอฟกั้นน้ำตาของความเสียใจไม่อยู่ ร้องไห้ปล่อยโฮออกมาสุดเศร้า จนพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ต้องกอดปลอบและให้กำลังใจ
ได้นะได้นะ
ซึ่งพอน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟเห็นคุณแม่กำลังร้องไห้อยู่นั้น จึงรีบเดินเข้ามากอดปลอบ และลูบหลังคุณแม่แอฟทันทีทำเอาหลายคนได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวแล้วเข้ามาชื่นชมในความน่ารัก และเป็นห่วงคุณแม่ของน้องปีใหม่เป็นจำนวนมาก สำหรับกำหนดการสวดอภิธรรมศพของคุณพ่อแอฟนั้น จะมีพิธีสวดอภิธรรมในเวลา 6 โมงครึ่งตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 ตุลาคม และพิธีฌาปนกิจจะมีในวันที่ 7 ตุลาคม เวลา 16:48 น.ณ วัดธาตุทอง ซึ่งข่าวสดขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอเป็นกำลังใจให้คุณแอฟทักษอรและครอบครัวด้วยนะคะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ